นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Watee Omron นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ในการใช้งานตัว PLC Reporter นะครับ Setting ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัว PLC Reporter เนี่ย มัน ออกมาช่วยให้เรา ทำงานง่ายยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์คร่าวๆก่อน โอเค มาดูนี่รูปนี้นะครับ <coughs> โอเค ตัว PLC Reporter นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น license นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Omron นะครับ ก็ ตัวนี้พอเราติดตั้งโปรแกรมไปแล้วนะครับ มันจะ add in เข้ามาใน Excel ของเราเลยนะครับ เราสามารถ อ่านค่าจากตัว PLC มานะครับ มาไว้ใน Excel ช่องไหนก็ได้นะครับ ตามที่เรากำหนด หรือว่าเราจะเขียนค่ากลับเข้าไปที่ PLC อ้างอิงจากหน่วยความจำ PLC เลยครับ DM W อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถ นำค่าพวกนี้เอาไปเขียนกราฟ เขียนสูตรสมการทำพวก recipe หรือสูตรการผลิตเครื่องจักรได้เลยนะครับ ในการ อ่านและเขียนหรือดึงค่าไปเขียนกราฟอะไรต่างๆ ได้ลิงก์โดยตรงนะครับ ปัจจุบันของเราก็จะใช้เวอร์ชัน 3.8 นะครับ ถึงจะรองรับ Windows 10 Windows 7 Windows 8 นะครับ แล้วก็ Excel 2016 2013 2010 นะครับ PLC ที่รองรับก็จะเป็น CJ2 CP1 หรือพวกตระกูล NJ NX ก็รองรับนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปที่ว่า ถ้าเราจะเอาไปลิงก์กับพวก NX 102 NX 1P2 NJ จะทำยังไงนะครับ ถึงจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ พอเราซื้อแล้วก็จะมีแผ่น CD ให้อ่ะ ตัวที่ Setup โปรแกรมโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไปตัวเราก็ลงโปรแกรมตัว Fin Gateway ไปก่อน นะครับ ลงตัว PLC Reporter นะครับ โอเค ติดตั้งโปรแกรมสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น PLC Reporter User Manual จริงๆก็ผมก็จะเอาข้อมูลในตรงนี้แหละครับ มาให้เรา เซตค่าต่างๆมีการลิงก์ต่างๆ โอเค ก็ดู follow ตามนี้เลยนะครับ โอเค มันก็จะ add on ออกมา โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ run admin นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ option นะครับ Center Property โอ Macro ให้เราเลือก enable macro ปึ๊บ enable macro เลือก location location ให้เราเลือกเป็น PLC Reporter โอเค Reporter ปุ๊บ PLC Reporter คลิกขวานะครับ เราก็เลือก Open File Location คลิกขวาที่นี่ครับ PLC Reporter นะครับ แล้วก็เลือก Property เลือกตัวนี้ครับ โอเค ต้องติ๊กนะครับ <coughs> โอเค เราพิมพ์ Control Panel ขึ้นมา Control Panel User Access นะครับ เข้าไปปึ๊บ คลิกที่ User Setting ตรงนี้ครับ นะครับ ปกติตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราปรับลงมาล่างสุดเลยนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวเราไปเปิดโปรแกรมนะครับ เราก็มา setting IP ของ PLC ก่อนนะครับ Built-in setting นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะอัพขึ้นมาก่อน ตอนนี้ผมให้เป็น 192.168.250.2 นะครับ <coughs> Node ID ที่อยู่ตัว PLC ก็ให้เป็น 2 เหมือนกันครับ Node ID จะต้องเพื่อจะให้ง่ายนะครับ Node ID กับ IP ตัวสุดท้ายเนี่ย ผมจะนิยมให้เป็นเลขเดียวกันนะครับ สมมติ IP ผม 192.168.250.2 Node ID ที่เราหมุนที่ตัว PLC นะครับ ก็เป็น 2 เหมือนกันนะครับ ก็เป็น 2 เหมือนกัน แล้วก็ transfer เข้าไป แล้วก็ setting นะครับ เซตถ้าเราเซตตรงนี้ ถ้าเราอยากเป็นเลขอื่นก็ปรับเอานะครับ โอเค ผมให้เป็น 2 นะครับ 192.182.0.2 แล้วก็ PC ตัวนี้ก็ transfer เข้าไปจริงๆผม transfer แล้วนะครับ โอเคปึ๊บจริงๆมันก็เข้าไปแล้วนะครับ โอเค close yes แล้วก็ restart ทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราออนไลน์ด้วย USB นะครับ โอเค ปิดไป แล้วก็ monitor mode ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเข้ามาเปลี่ยนค่าในหน่วยความจำ PLC ที่เป็นพวกนี้ทั้งหมดนะครับ CAO เป็น D เป็นอะไรหมดเลย สมมติผมจะยกตัวอย่าง เพื่อจะเปลี่ยนค่ามาที่หน่วยความจำ PLC ที่ D ของ PLC แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ว่าเราจะเปลี่ยนมาที่ D อะไรสมมติเราจะเปลี่ยนค่ามาที่ D5 ตัวนี้นะครับ จะ read จะ write เข้ามาที่ D5 ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ read ผ่าน Excel นะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ โอเค ออฟไลน์ก่อน ตอนนี้ผมออนไลน์ด้วย USB เดี๋ยวผมดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นออนไลน์ด้วย IP นะครับ แล้วก็ setting ตรงนี้ผมเป็นเบอร์2เนาะ ผมเปลี่ยน IP ไปแล้ว อันนี้ผมเสียบสายแลนแล้วนะครับ โอเค จริงๆ เรา ping ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าเจอไหม พิมพ์ search ตรงนี้แล้วพิมพ์ cmd พิมพ์ ping นะครับ 192.168.250.2 นะครับ เจอไหม ไม่เจอ โอเค ทำไมไม่เจอ โอเค เราก็ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเรายังไม่ตั้ง IP นะครับ โอเค ตอนนี้ ping ไม่เจอ ping ลิงก์ไงก็ไม่ได้นะครับ คลิกขวาไปที่ตรงนี้ครับ รูป Wi-Fi อาจเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะ ให้เราคลิกขวา Open and Network Setting นะครับ ไปที่ Ethernet ไปที่ Network and Sharing Center โอเค ตอนนี้มันมีสายแลนเส้นอื่นเป็น Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวให้เราเสียบสายแลนนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วต่อเข้ากับ PLC นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะโผล่มาใหม่ มันก็สายแลนไหนแล้วให้เรา double click เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป setting IP ของโน้ตบุ๊กเรา double click เข้าไปครับ Property แล้วก็ให้เราคลิกที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ double click เข้าไป Use ให้เราใส่ อันนี้ IP ของคอมพิวเตอร์ครับ อย่าตั้งให้มันชนกับ IP ของ PLC ครับ อันนี้ผมให้เป็น 192.168.250 อันนี้ IP ผมให้เป็นจุด55แล้วกันครับ คอมพิวเตอร์ผมเป็นจุด55เนาะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ Subnet Mask ตรง Serial Gateway ไม่ต้องตั้ง แล้วก็โอเคไป โอเคไป close ตัวนี้เรามา ping ดูใหม่นะครับ ตอนนี้เจอแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราพร้อมที่จะใช้งานแล้ว IP ping เจอแล้วมาดูออนไลน์ PLC ออนไลน์ได้ไหม ดับคลิกตรงนี้ครับ Ethernet IP .2 ออนไลน์ PLC เราจะไอลิงก์ผ่าน IP 192.168.2.0.2 โอเค yes นะครับ สาย USB เราถอดออกได้เลยครับ เราไม่ได้ใช้ผ่านสาย USB แล้วตอนนี้ครับออนไลน์ได้นะครับ Monitor Mode Run Mode ให้เราไปเลือกคำว่า Ethernet Unit ETN นะครับ Unit แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ส่วนที่เราจะไป setting นะครับ มันก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากมายนะครับ โอเคอื่นก็ไม่ต้องสนใจครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวนี้ครับ <coughs> Communication Unit Setting ตรงนี้ถ้ามันมีหลายตัวนะครับ อย่างเงี้ย มันมีหลายตัวแล้วมันมีหลายวงนะครับ ตรงเนี้ยให้เราเลือกเป็น IP ของโน้ตบุ๊กเรานะครับ ที่เราเสียบสายแลนจะเป็นอย่างอื่นเผื่อเราบางทีเราเลือกลิงก์ผ่าน Wi-Fi ก็ต้องมา fix ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็น 192.168.250.55 ก็คือ IP ของโน้ตบุ๊กเราก็เลือกไปแล้วก็โอเค เราก็เลือกติ๊ก Automatic นะครับ แล้วก็โอเคไป ต่อไป <coughs> Network Run แล้ว ให้เรามาที่ตัว Run Service Ethernet ตอนนี้มันสีแดงอยู่ แสดงว่ามันไม่ได้รันนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามา ดับเบิลคลิกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าเราก็จะเจอตัวนี้ครับ Ethernet Unit แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ให้เรากดคลิกที่ตัวมันให้เรากด Start ครับ โอเค ให้ status ตรงนี้ขึ้น run นะครับ ต่อไปเราจะ test ว่าตัว Fin Command เนี่ยมันมองเห็นตัว PLC หรือยังนะครับ ให้เราไปที่ Network นะครับ แล้วก็คำว่า Fin Communication Test นะครับ กดเข้าไป อันนี้ตัว test นี่ให้เราจะใส่ยังไงนะครับ จุดแรกเนี่ยก็คือ Network นะครับ Network อะไรอันนี้ณที่นี้ผมใช้ Network 0 Node อะไรตอนนี้ PLC เป็น Node 2นะครับ Unit เป็น Unit อะไรนะครับ อันนี้ผมก็ให้เป็น Network Node Unit โอเค ตอนนี้ PLC เป็นตัวนี้นะครับ Unit 0นะครับ Node เป็น Node 2เนาะโอเค ผมก็ใส่ไป ถ้าถูกมันจะตอบกลับมานะครับสมมติเราลองใส่มั่วก่อน send ไปนะครับ จริงๆมันก็จะถ้าเรา send ไปอย่างเงี้ยมันก็จะตอบไม่ตรงอ่ะ มันก็จะตอบเหมือนCPU อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าตรงมันจะตอบรุ่นของ CPU มา อันนี้มันเหมือนตอบไอตัวโน้ตบุ๊กผมนะครับ ตอนนี้ให้เราใส่เป็น node 2 Network Node Unit 0 โอเค Start นี่ครับ ตอนนี้เห็นไหมตอบกลับมาครับ ตรงนี้เขาจะตอบกลับเป็น CJ2M CPU 31 กลับมา อันเนี้ยแสดงว่า Fin ของเราอ่ะมันเปิด run เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> มันเปิด run เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปเปิด PLC Reporter ในการเขียนเข้ามา อันนี้คือ test เรียบร้อยว่า ตัว Fin นะครับ PLC มันจะวิ่งผ่าน Fin เพื่อจะไป map กับ Excel ให้เรา โอเค ต่อไปให้เราไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็เปิด PLC Reporter ขึ้นมา PLC Reporter นี่ครับ พอเราเปิดขึ้นมาครับ เราจะเห็นไหมครับ เราจะโผล่ตรงนี้มาครับ Add in นะครับ เห็นไหมครับ หน้า Add in เนี่ย ปกติ ถ้าเราลงเสร็จทั่วไปอ่ะเวลาเราลง Excel ทั่วไปอ่ะ มันก็จะไม่มี แล้วเราก็ไปที่ <coughs> เราจะทำโปรเจกต์ใหม่นะครับ ให้เราไปที่ไฟล์แล้วก็ New Book นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเซฟไฟล์ไว้ที่ เก็บไว้ที่ไหน โอเค ผมบอกว่า PLC ก็ report ชื่อผมแล้วกันนะครับ PLC Reporter save ไว้ที่ desktop แล้วก็เซฟไป <coughs> เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เรานะครับ โอเค ต่อไป เสร็จเรียบร้อย ให้เราเข้าไปที่ พอเสร็จเรียบร้อยให้เราไปที่ Network นะครับ โอเค ไปที่ PLC นะครับ แล้วก็ที่ Network ให้เรา add Network นะครับ Network number 0 นะครับ โอเคพอ add network แล้วก็ไปที่ PLC แล้วก็ไปที่ node add node นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะให้เราเลือกเป็น Ethernet Network Number 0 Ethernet นะครับ ตรงนี้มันจะมีdrop down โผล่มาแล้วก็ Ethernet นะครับ แล้วก็ next นะครับ Node number Node number ตัวนี้คือ Node number ของ CJ2M นะครับ ให้เราเลือกเป็น 2 ก็เลือกให้ตรงนะครับ เลือกให้ตรง ต่อไปเราก็เลือกเป็น CJ2M Series นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็เลือกให้ตรงนะครับผม CJ2M Series แล้วก็ next นะครับ Node number name number ผมก็เป็น CJ2M test โอเคเราจะ sampling ทุก communication ทุกเท่าไหร่ ผมให้เป็น1วินะครับ connect test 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 1แล้วกันเนาะเผื่อมีหลาย test โอเค connect ครับ ก็ finish โอเค เราก็ได้หน้านี้มานะครับ <coughs> ต่อไป เราจะทำการลิงก์ข้อมูลนะครับเอาสมมติเอาช่องนี้แล้วกันนะครับ double word หรืออะไรก็ได้อันนี้ D5 แล้วก็เลือกเป็น DM แล้วก็โอเค Start Communication นะครับ นะครับนะครับ ตอนนี้50มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่มี50อ่านขึ้นมา พอเราอ่านแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนเข้าไปแต่มันคลิกตรงนี้ครับ ผมจะใส่1 2 3เข้าไป1 2 3 4 enter เข้าไปครับเห็นไหมครับ ค่าเข้าไปใน PLC ก็คือ1 2 3 4เรียบร้อย ส่วนเราจะ map ช่องไหน Excel เท่าไหร่ จะ map ดึงค่าจาก D อื่น ๆ ที่มันอยู่ใน PLC หน่วยความจำ PLC สมมติผมจะยกตัวอย่างให้ดูเอาไปที่ D D15 แล้วกันโอเคผมจะเขียนเข้าไปที่ D เอาสมมติถ้าเราจะเพิ่มให้เราไปที่ตัวนี้ก่อน ถ้าเราจะเพิ่มใหม่ให้เรา communication นะครับก็ stop stop สมมติดับเบิลคลิกเข้าไปครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ไปที่ add แล้วก็ PLC self setup ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปที่ D 15นะครับ Write เข้าไปที่ D15 ตัวนี้ D15 read เข้ามาที่ D15 เหมือนกันread มาดูหน่อย Cell Setup D15 read ขึ้นมาดู ส่วนเราจะให้มัน Advanced Setting Save ทุกๆเท่าไหร่นะครับ save เวลา Sampling ให้มันเก็บเป็นไฟล์ ก็สามารถทำได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ ให้ดูนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมทีหนึ่ง ก็ไปที่ Communication แล้วก็ Start โอเค มันก็จะขึ้นมอนิเตอร์ตรงนี้ให้เรา ตอนนี้มันมีค่า0อยู่ที่ D15 ใช่ไหมเราใส่ค่าเข้าไป ผมใส่ค่าเข้าไป 66 Enter นะครับ ค่าเข้าไปที่ PLC 66 แล้วนะครับ <coughs> โอเค ก็ใช้งานได้นะครับ เราก็เอาค่าตรงนี้ก็คือมันมาอยู่ใน Excel เราจะเขียนสูตรสมการ sum อะไร ก็คือทุกอย่างมันก็จะเป็น Excel เราจะใช้สมการ Excel จัดการข้อมูลทำสูตรทำอะไรเอาไปโชว์กราฟเส้นกราฟแท่งหรือต้องการป้อนค่าคีย์ค่าเข้าไปในหน่วยความจำ PLC ทำให้สูตรการผลิตอะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย ผมจะเอา NX 102 นะครับ มา add เข้าในโปรเจกต์เดียวกันว่าเฮ้ยถ้าเรามี PLC CJ มี PLC NJ หรือ NX อะไรต่างๆ เฮ้ย เราสามารถ add เข้ามาในโปรเจกต์เดียวกันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างหน้า ผมก็จะเอา PLC ตัว NX 102 ครับ add เข้ามาในโปรเจกต์เดียวกันนี้ แล้วมันจะทำยังไง แล้วมันจะอ้างอิง address ยังไง โอเค อันนี้ก็สื่อสารกันได้เนาะ ให้เราเห็นภาพนะครับ ให้เราเห็นภาพว่าเรา setting สมมติเราจะเปลี่ยนค่าตรงนี้เปลี่ยนใหม่ เป็น 88 นะครับค่าก็เป็น 88 เราเปลี่ยนเป็น 55 ก็เป็น 55 ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปตามอันนี้ก็ read เอามาโชว์ หรือว่าเราต้องการเอาข้อมูลต่างๆของเครื่องจักรมาโชว์ status ว่าการทำงานแล้วกี่ชั่วโมงอะไรต่างๆ ก็สามารถทำงานได้ แล้วก็ส่วน PLC เนื้อหาใน PLC มันก็ทำงานของ process ของมันไปนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราจัดการข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาไปทำโชว์ในเรื่องของทำ IoT อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ผม Watee Omron ก็จะจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ